สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ ทำให้ CPU Intel นะครับ มีความร้อนที่น้อยลง ทำได้อย่างไร นอกจากวิธี Undervolt นะครับ ซึ่ง ผมจะไม่พูดถึงกรณี Undervolt นะครับใน CPU Intel อันนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งคุณสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ Undervolt น่ะมีคนสอนเยอะแล้วแหละ หาดูได้ หรือผมอาจจะทำเพิ่มก็แล้วแต่อนาคต อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนจะไป รู้ถึงวิธีเรามารู้พื้นฐาน นะครับ ข้อมูลของ CPU Intel ก่อนว่าอะไรเป็นยังไง แล้วคุณฟังไปคุณจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ อันไหนที่ผมพูดไม่ถูกนะครับ ผิดพลาดเม้นบอกกันได้นะครับ ผมจะพยายามพูดให้สิ่งที่ผมเข้าใจ แล้วก็อธิบายให้คุณเข้าใจเห็นภาพให้ได้ง่ายที่สุดนะครับ CPU Intel นะครับ ถ้าเราเปิด ซี พี ยู Z ขึ้นมา อย่างนี้วันนี้ที่ผมใช้คือ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เขาจะเขียนว่า Max TDP หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ แต่จริงๆแล้ว CPU Intel นั้นนะครับ มี power อยู่สอง level ก็คือ power level หนึ่ง กับ power level สอง ค่าที่คุณเห็นในหน้าจอนี้คือ Max TDP เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์เนี่ย ไม่ใช่ค่า Max TDP สูงสุดของ Intel นะครับ ค่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยคือ power level หนึ่ง แต่ว่า มันจะมี power level สอง อีกชั้นหนึ่ง ซึ่ง หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ตัวเนี้ยคือ สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ เอาถามว่า CPU ของเราจะดูยังไง กี่วัตต์กี่วัตต์ power level หนึ่ง สอง เป็นยังไง คุณต้องไปดูในเว็บ Intel ครับ อย่างเช่น หนึ่งสาม เห็นไหม เก้าศูนย์ศูนย์ เค power level คือ level หนึ่ง คือ power base ก็คือค่าที่ power level หนึ่งเนี่ยครับ คือค่า TDP ที่ clock ของ processor เป็นค่า base frequency ถามว่าค่า base frequency ก็คือเนี่ยค่าความถี่พื้นฐานของ P core และ E core ของ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ คือ สาม กิกะเฮิรตซ์ กับ สอง กิกะเฮิรตซ์ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ตามลำดับ power level หนึ่ง คือตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วมันก็มี power level สอง คือพลังงานเทอร์โบสูงสุด ณ ที่นี้คือ สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ นี่แหละครับ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม เฮ้ย ทำไม CPU Intel มันร้อนเวลามันแบบมันโหลดหนักๆ เพราะว่านี่ครับ นี่ครับ TDP TDP คือค่าความร้อนนะครับ ที่ส่งส่งผ่านออกมา ไม่ใช่ค่า การกินไฟนะครับ TDP กับการกินไฟคนละค่ากันแต่ประมาณค่าใกล้เคียงกันได้ แต่ว่าค่าการกินไฟเนี่ยจะมากกว่า TDP เป็นซะเป็นส่วนใหญ่ อย่างเช่น Intel ตัวเนี้ย TDP คือ สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ คือ Power Level สอง นะครับ แต่ว่า โหลดหนักๆไปจริงๆเนี่ย การกินไฟอ่ะ ขึ้นไปประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย วัตต์ เฉพาะ CPU อย่างเดียวก็เป็นไปได้นะครับ นี่ก่อน มาดูผม หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ศูนย์ เค นะครับ Power Level หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ Turbo สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ นี่ยิ่งเป็นผลว่าทำไมไอตัว K ของ Intel เนี่ย เจ็ดสิบสาม หรือว่า เจ็ดสิบสี่ อนาคตที่จะออกมาเนี่ยทำไมมันถึงร้อน หลายคนเอา sink ลมไม่อยู่ เฮ้ย ชุดน้ำสามตอนทำไมยังไม่อยู่ ยังเช่นแตะเช่น render Cinebench อะไรอย่างเงี้ย ยังล่อไป เก้าสิบ วัตต์ เกือบ ร้อย วัตต์ อะไรอย่างเงี้ย ร้อนแดงเถือกนะครับ ถ้า CPU ไม่ K เนี่ย คุณจะเห็นว่า Power Level หนึ่ง คือที่ base frequency เนี่ยครับ หกสิบห้า วัตต์เอง อันนี้ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์เฉยๆนะ แต่ว่า Turbo Boost Power Level สองเนี่ยก็จะน้อยลงมา อันนี้แค่ สองร้อยสิบเก้า วัตต์เอง ถ้าเป็นเนี่ย หนึ่งสาม ถ้าเป็น ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ศูนย์ ก็ base ได้คือ หกสิบห้า วัตต์ Power Level หนึ่ง Power Level สอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ วัตต์เอง เห็นไหม มันถึงมันเลยเย็นกว่า clock boost ได้น้อยกว่า แรงน้อยกว่าตามตามราคานะครับ อันนี้เป็นเหตุเป็นผล ถ้าไปดู เจ็ดสิบสอง Alder Lake เนี่ย ไอตัว Power Level สองเนี่ยก็จะน้อยลงไปอีก ถ้าเทียบแต่แบบ segment นะ segment นะ อย่างเช่น หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เค ครับ หนึ่งสาม หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์เฉยๆสองหนึ่งเก้า Power Level สอง ถ้าผมเปิด ไอ เซเว่น หนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เห็นไหมครับ Power Level สอง เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วัตต์เอง แต่อันนี้จะ สองร้อยสิบเก้า วัตต์ อ่ะ คุณเข้าใจตอนนี้คุณเข้าใจ Power Level แล้วนะครับ ว่า Intel มี Power Level หนึ่ง กับ Power Level สอง นะครับ TDP ที่ Power Level หนึ่ง Power Level สอง ดูยังไงนะครับ เก็ตนะ ตรงนี้ส่วนหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณเข้าใจตรงนี้แล้ว ผมจะ deep down ไปอีกส่วนหนึ่ง อ่ะ อย่างนี้ ลองดูในภาพนี้ How Power Level หนึ่ง Power Level สอง and Tau เกิดอะไรขึ้นยังไง อธิบายให้ฟังนะครับ คุณสังเกตไหมเวลาคุณบูตเข้า Windows ขึ้นมา เปิดคอมครั้งแรกครับ พัดลม CPU ในเครื่องหรือว่าพัดลม Heatsink ของ CPU จะบูตดังหมุนดังมาก เพราะว่าเนื่องจากมันเกิดการอ่า CPU ครับ มันจะบูตไปสู่ Power Level สอง ก็คือ Frequency จะสูงขึ้น เพื่อแบบรันโปรแกรม เพราะว่าเนื่องจากโปรแกรมเบื้องหลังเนี่ยมันรันอยู่นะครับ สักพักหนึ่งก็จะ drop ลงมา กับพัดลมก็จะเบาลง เพื่อเพราะว่า CPU เนี่ยกลับสู่ state Power Level หนึ่ง นั่นเองนะฮะ ผมบอก key ก็เลยวันนี้ก็คือ key ที่ผมจะทำให้ CPU มันร้อนน้อยลง คือเราจะมาเล่นในส่วนตั้งค่าในส่วนของ Power Level หนึ่ง กับ Power Level สอง นี่แหละครับ แน่นอนมันกระทบต่อความแรงน้อยลง นิดนึง ถ้าเทียบเป็น Single Core ครับ ความแรงก็ของ CPU ก็จะลดน้อยลงนิดนึงไม่มาก CPU แต่ว่า CPU เนี่ยจะยัง boost อยู่ที่ความถี่สูงอยู่ ถ้าเป็น core เดียวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าในเป็นแต่ว่าถ้าเป็นด้าน multi-thread ถ้าเรา set power level ที่ต่ำเกินไปเนี่ย ถึงแม้ต่ำลงมาจากค่าปกตินะครับ ค่า frequency หรือความแรงส่งผลต่างๆตามมาเนี่ย มันก็จะน้อยลงจากค่า default นะครับ แต่สิ่งที่ได้คือคุณประหยัดไฟนะ คุณประหยัดไฟ สอง ความร้อนคุณความร้อนของ CPU คุณน้อยลง คุณก็เอาสามารถนำอาจจะเป็นไม่จำเป็นต้องใช้ซิงค์น้ำสามตอนก็ได้ อาจจะเป็นซิงค์ลมปกติทั่วไปดีขึ้นหน่อย คุณก็เอามาใช้กับ CPU พวก หนึ่งสามเก้าศูนย์ เค หรือว่า หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ก็ได้ ถ้าคุณมีการปรับ power level มาสู่ที่ในจุดที่คุณยอมรับได้ ถ้าซิงค์ลมคุณรับไหว ความร้อนนะครับ กับ performance ที่คุณรับได้ ซิงค์ลมเอาอยู่ คุณพอใจ มันก็เอามาใส่ได้ มันไม่จำเป็นต้องไปซื้อชุดน้ำนะครับ อ่ะ ดูตามรูปเลย อย่างที่ผมบอก CPU Intel มี Power Level หนึ่ง Power Level สอง นะครับ นี่ผมบอกไหมเปิด เปิดเครื่องมาเนี่ย เมื่อคุณรันเห็นไหม CPU จะ boost ขึ้นไป Frequency สูง กินไฟสูง boost ขึ้นไปที่ Power Level สอง นะครับ พักหนึ่งเนี่ย มันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Tau Tau เรียกว่า Tau Tau time แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อ CPU มัน boost สูงขึ้นนะครับ ตัว multiplier หรือตัวคูณเนี่ย สูง clock สูง กินไฟ ความร้อนสูง Intel เนี่ย เราทราบอยู่แล้วว่า Intel มีการ protect หรือว่าลด clock CPU ลงมา เมื่อ sink ลม หรือว่า sink ของคุณเนี่ย เอาความร้อน CPU ไม่อยู่ boost ก็จะ drop clock ลงมา มันจะไม่ตัดเหมือน CPU สมัยเก่าๆ ยุค สองพัน ปี สองพัน ต้นๆ อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็กลับมาสู่state level หนึ่ง Tau คือช่วง maintain นะครับ หรือว่าคงในช่วงของ frequency หรือว่า clock CPU ให้สูงขึ้นเนี่ย ได้นานขนาดไหน Tau นะครับ จะขึ้นอยู่กับ CPU แล้วก็ขึ้นอยู่กับภาคจ่ายไฟของเมนบอร์ดด้วย อย่างเช่นถ้าภาคเมนบอร์ดภาคจ่ายไฟไม่ดีเนี่ย ช่วงระยะเวลาของ Tau เนี่ยในบางทีใน ไบออส เนี่ยเขาจะ limit มาว่าอยู่แค่ช่วงสั้นๆ หรือว่าถ้าเป็นช่วง CPU เนี่ยก็จะแตกต่างกัน อย่างนี้ที่ผมบอก อันนี้เป็น Gen Gen สิบ นะครับ แต่ว่าลักษณะมันจะคล้ายกันระหว่าง Gen สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม จะคล้ายกัน อย่างเนี้ย ไอ เก้า เนี่ยเห็นไหม Power Level หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ เห็นไหม Power Level สอง สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าจะ Gen สิบสาม จะเป็น สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ Tau ก็จะต่างกัน คุณเห็นว่า CPU segment บนๆนะครับ ค่า Tau จะสูงคือ ห้าสิบหก วิ แต่ว่าถ้าเป็นแบบตัวไม่ K เนี่ย Tau หรือว่าเป็น ไอ สาม นะครับ ค่าค่า Tau ก็จะน้อยลงมา คืออยู่แค่ ยี่สิบแปด วิเอง คุณคุณ boost อยู่แค่เนี้ย สูงสูงอยู่แค่เนี้ย คุณก็ต้องโดน drop clock กลับมาเลย power level หนึ่ง อันนี้เป็นจุดเด่นแล้วแต่ราคาของ CPU Power Level ก็เหมือนกันนะครับ เห็นว่าถ้าเป็น ไอ สาม ธรรมดาเนี่ย base TDP หรือ ไอ ห้า เนี่ย ตัวไม่ K อะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่ Power Level หนึ่ง หกสิบห้า วัตต์เอง แล้วก็ Power Level สอง ในการ boost เนี่ย ก็จะแตกต่างกันออกไป อันนี้คุณคงพอเห็นภาพแล้วนะว่า เหตุและผล เป็นอย่างนี้ ข้อมูลเป็นอย่างนี้ คุณควรจะปรับแต่งอะไรยังไง ทีนี้ถ้าเรา deep down ไปในส่วนของ BIOS นะครับ อย่างของผมอันเนี้ยผมใช้ตัว mainboard เป็นของ ASRock นะ แซด หกเก้าศูนย์ Taichi นะครับ อืม ปรับอะไรยังไงให้ CPU มันร้อนน้อยลงนะครับ ก็ผมพูดในภาพรวมก่อนว่า คุณควรใช้ค่า default หรือค่าดั้งเดิมของ BIOS นั่นแหละ ไม่ควรไปปรับอะไรมันเยอะ อย่างที่บอกอันนี้ไม่เกี่ยวกับ Undervolt นะ เป็นมันเป็นอีกวิธีหนึ่งคือเราไปเล่นเล่นเกี่ยวกับในส่วนของค่า TDP นะครับ ขอโทษครับไลน์เข้าแป๊บหนึ่ง อย่างเช่นอันนี้ในโหมดของ ถ้าเราเข้าไปส่วนของ โอ ซี Tweaker นะครับ Boost Performance Mode เนี่ย ผมเซตเป็นแค่ Max Non Turbo Performance เอง เพื่อให้มันแรงระดับปานกลาง พอเข้าใจไหม เราไม่ได้เลื่อนกับ Turbo Performance เอาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะ อันนี้คือ Dual Tau Boost Dual Tau Boost Default ของ Mainboard ผมเข้ามาคือเขาปิดไว้ Disable คุณอย่างที่ผมบอกอธิบายเมื่อกี้ค่า Tau Tau คือช่วงระยะเวลา maintain นะครับ อันนี้อ่ะไอ้เมื่อกี้คือเนี่ย long duration maintain ก็คือช่วงที่มันอ่า CPU นะครับ maintain คงความอ่าค่า frequency อยู่ที่สูง ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่จะคงอยู่ใน power level สอง ก่อนกลับมาอยู่ power level หนึ่ง จำได้ไหมเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้อย่างเงี้ยคือ ห้าสิบหก เห็นไหมคือค่า Tau คือค่าเดียวกันของอันนี้ เห็นไหม Tau นี่ ห้าสิบหก default ของผม Windows คือ ห้าสิบหก อืม กลับมาที่ Tau boost Tau boost คือการ improve นะครับ ให้ CPU เนี่ยครับ อย่างที่เราทราบว่า Tau คือเวลาระยะเวลาระยะเวลาที่ CPU คงอยู่ใน power level สอง ในช่วง render นะครับ ประมาณนี้ เมื่อเมื่อถึงแล้วกำหนดมันจะกลับมา power level หนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่ว่า Tau Tau boost ตัวเนี้ย มันจะไปช่วยให้ CPU นะครับ มี power level เนี่ยสูงกว่า power level หนึ่ง ขึ้นไปอีกนิดนึง ที่ระยะเวลาหนึ่ง อย่างเช่นอย่างผมเนี่ย CPU มัน power level หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า ถูกไหม power level สอง สอง สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นแหละ ประมาณเดียวกัน สมมติผม render ไปที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ CPU ก็อยู่ที่ power level สอง พอครบ ห้าสิบหก วินาทีเนี่ย มันก็จะ drop ลงมา ลงมาที่ power level หนึ่ง คือ ร้อยยี่สิบห้า วัตต์ แต่ฟังก์ชัน Tau boost ตัวนี้ครับ มันจะให้ CPU เนี่ย จากที่ตกมา ร้อยยี่สิบห้า เนี่ย มันจะไปอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ วัตต์เอง เต๋า จะตกไปอยู่แค่ สองร้อยยี่สิบสี่ วัตต์ ซึ่งน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์อยู่นิดหน่อย คือ improve power level หนึ่ง ให้มากขึ้น แน่นอนมันก็ส่งผลมาการกินไฟความร้อนอยู่ดี ถูกไหมครับ อันนี้จะเปิดจะปิดก็แล้วแต่คุณ แต่ default ก็คือมันปิดมา ผมก็ไม่เปิด ผมไปเซตค่า power level หนึ่ง เอง อันที่บอก power level หนึ่ง คือค่า default TDP ของ CPU ณ ที่ base clock ซึ่งจริงๆ อันเนี้ย จริงๆ มัน ร้อยยี่สิบห้า วัตต์ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เค แต่ผมเซตไปแค่ หกสิบห้า วัตต์ เพื่อให้มันกินไฟน้อยลง แล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้น เท่านั้นเอง คือปรับ TDP Power Level หนึ่งอ่ะ ให้เป็นแค่ หกสิบห้า ซึ่งจะเหมือนตัวตัวไม่ K ทั่วไปอ่ะ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ทั่วไปก็คือ หกสิบห้า วัตต์ ค่า base ครับ base Power Level หนึ่ง ผมก็ปรับเข้าไป หกสิบห้า แต่ผมก็ปรับตัวลองตัวอ่า Power Level สอง ก็คือตอนเทอร์โบครับ ให้มัน limit ไปที่ ร้อยยี่สิบห้า วัตต์ จากที่จะกลายเป็น สองร้อยห้าสิบสาม วัตต์ ผมแค่เป็น คือย้าย คือย้าย Power Level หนึ่งอ่ะ ของมันมาให้มันเป็น Power Level สองเท่านั้นเอง จำกัดอยู่แค่ ร้อยยี่สิบห้า วัตต์ เพราะฉะนั้น CPU ผมก็ไม่ร้อนมากนัก ผมเอา sink ลมดีๆ ตัวหนึ่งมาใส่ได้ แต่ว่าก็จะอย่างที่ผมบอกคือมันจะแลกมาด้วย performance นิดหนึ่งซิงเกิลไม่กระทบ แต่ว่าถ้าเป็นตัวตัว multi-thread นะครับ ก็จะส่งผลพอสมควร ทีนี้มันก็แล้วแต่คุณอย่างที่ผมบอกว่า คุณจะยอมรับได้นะจุดไหน sink คุณไหวที่จุดไหน คุณพอใจกับประมาณณจุดไหน แล้วทีนี้คุณอาจถ้า sink ลมคุณดี ชุดน้ำคุณดี คุณอาจจะปรับค่า base เป็น ร้อยยี่สิบห้า ตามปกติก็ได้ ไม่ต้อง หกสิบห้า วัตต์ก็ได้ แต่ว่า power level สอง อาจจะปรับเป็น ร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย ร้อยแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องไปลองเอง ปัจจัยมันขึ้นอยู่กับ CPU อย่างที่ผมบอกเห็นไหม ขึ้นอยู่กับ CPU ขึ้นกับภาคจ่ายไฟเมนบอร์ดคุณว่า มันล็อกมาหรือว่าเหมาะสมใช้ได้ขนาดไหน อันนี้คือปัจจัยด้านฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็ปัจจัยด้านพึงพึงพอใจของตัวเราเองว่าเราจะเอาขนาดไหน อย่างของผมผมณจุดเนี้ยผมพอใจ เพราะว่าผมไม่ได้เอา CPU มา render อะไรมากมาย ผมใช้มาเล่นเกมเอง ทั่วไปเป็นส่วนใหญ่นะ ผมไม่ได้ไป render นานๆจะ render สักที อย่างที่ผมบอกคือ Single Core ส่วนใหญ่เกมครับ ใช้พลัง Single Core ซึ่งมันแรงอยู่แล้วแหละ ส่งผลกระทบไม่มาก มันก็ไม่ส่งผลกับผมไง เพราะผมเล่นเกม ผมไม่ได้ render ถูกไหมครับ ผมพอใจ จุดพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ หวังว่าคงพอเข้าใจ อย่างเนี้ยผม render ให้ดูเนี่ย เนี่ย หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เค ของผมเนี่ย เห็นไหมว่า ค่า Single Core จริงๆ ถ้าเป็นค่า default ของ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เค มันจะมากกว่านี้นะ แต่ผม limit ไปแค่ Power Level สอง เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ไง มันก็เลย multi-thread ก็คือได้แค่เท่านี้ ถ้าผมไปเทียบกับ R นี่ เห็นปะ Gen สิบสอง มันก็จะแรงน้อยกว่านิดนึง หรือว่าแรงกว่านิดนึง ใกล้เคียงกันแล้วแต่ ณ จุดเนี้ย แต่ว่าแต่คุณอย่าลืมว่าค่าที่มันโชว์ตรงเนี้ย คือค่าของ หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ Power Level หนึ่ง กับเท่าไหร่เนี่ย เราเปิดดูซิ หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค มันคือค่า default ครับ เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Power Level หนึ่ง กับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด Power Level สอง ค่าตรงนี้คุณอย่าลืมคือ ค่า multi-thread ตรงนี้ คือ Power Level สอง ของ หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะ ที่ สองร้อย เท่าไหร่ สี่สิบเอ็ด วัตต์ แต่อันเนี้ยที่ค่าที่ผมได้ผมมากกว่า ผมเซตไปแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะ มากกว่าเกือบครึ่งนึงเลยนะ น้อยน้อยกว่าเกือบครึ่งนึงเลย ความร้อนผมลดลงเยอะ เห็นไหม ณ จุดนี้ผมพอใจ ย้ำคำเดิมความพึงพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อืม นั่นแหละ อันนี้คือคอนเทนต์ของวันนี้ทั้งหมดครับว่า มันเป็นยังไง อันนี้คืออธิบายไปแล้ว ส่วนผลนะครับ มันก็มีหลายช่องเขา test ไว้ อย่างเช่นอันเนี้ยของคุณช่องนี้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ เขาก็มีการ limit test มากมายเลย หกสิบห้า power level สอง หกสิบห้า วัตต์ เก้าสิบห้า วัตต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ ผลเป็นยังไง นะครับ ความร้อนเป็นยังไงเนี่ย เขาจะมีอยู่ตรงนี้ ความร้อนเป็นยังไงเขา test กับ sink ของเขา เป็น เค ไอ ที เอ็กซ์ ด้วยฮะ เป็นบอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ เขาก็มีกราฟออกมา เนี่ย เห็นไหมอุณหภูมิก็ลดหลั่นลงไปถ้าเรา limit TDP ของ CPU Intel นะครับ อันนี้ที่ดีก็อาจจะเป็นสัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ก็ได้ หรือว่า เก้าสิบห้า วัตต์ ก็แล้วแต่ แต่อันนี้เขาใช้วิธีคุม TDP แล้วก็ Undervolt CPU ลงด้วย ผมถึงบอกไงว่าการทำให้ CPU น้อยลงมันมี สอง วิธีคือเราคุมคุม Power Level กับ Undervolt มันทำร่วมกันได้ด้วย แต่วันนี้ผมพูดถึงคือ Power Level เท่านั้น ซึ่งหลายคนบางทีก็ไม่มีใครมาบอก ใช่ไหมครับ เนี่ยมีอุณหภูมิลดลงเห็นไหมลดลงพวบเลยนะ เห็นไหมถ้าเป็น เก้าสิบห้า วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยอุณหภูมิลดลงเยอะ เนี่ย clock ก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ ถ้าเป็น multithread เนี่ยมันจะส่งผลมากกว่าอย่างที่ผมบอก ไปดูของคนนี้คนนี้ก็ได้เดอแปดเออนะครับ เห็นไหม power scale เห็นไหมมันจะ multithread อ่ะมันจะส่งผล อันนี้เขาเนี่ยเนี่ยเขาทำสเกลไว้เลยว่าแล้วตอนเนี้ยเท่าไหร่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  เล่นเกมเป็นยังไง นี่ limit วัตต์เป็นยังไง เล่นเกมส่งผลมากไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นเงี้ย นี่ค่า default เล่นเกมเห็นไหมถ้าถ้าเล่นเกมเนี่ย limit วัตต์ถึงอันเนี้ยในกรณีเขา limit หนึ่งสามเก้าศูนย์ เค ที่ เก้าสิบ วัตต์ มันก็ไม่ส่งผลมากเท่าไหร่นะครับ อาจจะส่งผลตอนอ่าเนี่ยฮะ power draw ลดลงเยอะเห็นไหมอันนี้เป็น เอฟ พี เอส ที่ได้ก็ไม่แตกต่าง คือคุณต้องไปลองเองครับ ว่าคุณพอใจณจุดไหน อุปกรณ์คุณเป็น CPU ตัวไหน sink ลมเป็นตัวไหน เมนบอร์ดเป็นตัวไหน ผมอธิบายไปหมดแล้วว่ามันมี limit ยังไงนะครับ ครับผม วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ทั้งหมดของวันนี้ครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ก็สอบถามมาในเมนต์ได้ ถ้าผมตอบได้ผมจะตอบให้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ